เราจะมาตกปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับผมแต่ที่เราไม่ได้ตกมาเป็น
Okay.
ระยะเวลาเกือบเดือนนะฮะนี่ก็ ว่างครับผมเอาสักหน่อยฮะ
Okay.
ท่านผู้ชม นี่ ตอนนี้ผมก็ตีได้แล้ว
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Boss Fishing นะครับโอเคอันนี้เราจะมาตกปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับผมแต่ที่เราไม่ได้ตกมาเป็น
Okay.
ระยะเวลาเกือบเดือนนะฮะนี่ก็ ว่างครับผมเอาสักหน่อยฮะ
Okay.
นี่ครับสภาพ ไม้ของเรา ด้านหลังเลยโอเคครับเพื่อนเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะไป ชมเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินลงมาตีข้างล่างนะครับผมเราจะตีฝั่งไหนดีวะ เดี๋ยวผมจะตี ด้านนู้น เดี๋ยวที่ใช้ก็จะเป็น ตัวเฮียนะผมของค่ายฟินนะ มีติดกระเป๋าไว้ไม่ผิดหวัง โอเคสโกไปเลย น้ำหนักดีตีไกลนะ มีติดกล่องไว้ไม่ผิดหวัง ถือว่า วันนี้บรรยากาศดีมากท่านผู้ชม ตีปลาแบบชิวๆสบายๆ ไม่ต้องเครียดดูที่ว่าตรงนี้จะมีตัวเปล่า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ถอดแหวนก่อนเจ็บนิ้ว
Okay.
โอเคครับหมายข้างหลังก็ไม่มีตัวผมผมก็ตีไปสักพักแล้วก็ไม่มีตัวกันเลยเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนที่กันโอเค let's go ไป เดี๋ยวผมจะลองตีนี้โดนอ่ะข้างๆนั้นไม่รู้มีตัวป่ะลองดู ตรงนี้วะ นี่ท่านผู้ชม ขี่เราขี่รถมาเราเจอนี่หมายนี่ทุ่งนา ทุ่งนาน้ำท่วม นี่เราเราเปลี่ยนเหยื่อเราเปลี่ยนเหยื่อตัวใหม่แล้วนะเป็นของค่ายฟินอะไรไม่รู้ลืมอ่าน ลืมอ่านชื่อ โอเคมาดูกัน พูดไม่ขาดคำยังไงล่ะฟูตึกเลย โคตรเบื่อเลยอาการเนี้ย นักตกปลาหลายคนอาจจะไม่ชอบอาการนี้ ฟูแล้วก็ตึก โอเค น้ำหนักดีตีไกล นี่มีตัวไหมนะ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's.
โอ้ยครับผมตอนนี้เราก็อยู่อีกที่หนึ่งฮะ เราได้ทำการตีไปได้ระยะหนึ่งก็ยังไม่มีปลา กัดเลยนะเอ้ยกัดไปทีดึงครับผมแต่เรายังไม่ได้ตัวขึ้นมานะ นี่ผมก็มาอีกที่หนึ่ง อยู่ตรงเนี้ยหมายอะ แล้วก็ฝั่งนี้ โอเคไปติดตามชมได้ let's go ไป โอเคเดี๋ยวเรามาดูร่องนี้กันว่าจะมีตัวป่ะนะ
Okay.
ท่านผู้ชม นี่ ตอนนี้ผมก็ตีได้แล้ว หนึ่งตัวหนึ่งแต้มให้ดู
Okay.
ว่ามันเป็นยังไง นี่ท่านผู้ชมดู นี่หนึ่งแต้มปลาช่อน เหยื่อตัวเฮียไข่ฟิน นี่ดูลงคอไปเลย ไซส์ก็อยู่ประมาณ สี่ห้าขีดได้มั้ง โอเคครับผม มันฟูได้ยังไงวะเนี่ย โอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลา กลับบ้านแล้วครับผมตอนนี้ก็ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง ก็ วันนี้ก็ได้ผลงานก็นี่ หนึ่งตัว หนึ่งแต้มนี่เอง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็ไปไหนก็ ติดตามชมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่นะครับผมโอเคครับ ยอดนี่ นี่เราก็อยู่ทุ่งโล่งๆเลยนะ อยู่ท่ามกลางสายแดด